สำบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะอ่าหลังจากที่หยุดปีใหม่เนาะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านเนาะครับ ตอนนี้อยู่บ้านอยู่อุบลราชธานีครับพี่น้อง มา อ่ากลับบ้านช่วงปีใหม่นะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับช่วงนี้ครับ มันก็สิสีแล้งๆจักหน่อยครับ เพราะว่าอั่น เอ่อหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเพราะว่านาทั้งปีเขาเจ้าเฮ็ดนาเฮ็ดนาปีครับพี่น้องบ่แม่นนาอัน สามฤดูคือจั่งทางภาคกลางนะครับเนาะ เฮ็ดนาปีวันข้าวแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็สิแล้งจักหน่อย มื้อนี้มากับพ่อครับ เดี๋ยวพ่อสิมาหาวัตถุดิบอีหยังนะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ไป นี่พี่น้องเฮา ถือจอบถือเสียมลงทงลงท่าแล้ว เห็นแรงๆแนวนี้ อย่าสิคิดว่ามันบ่มีหยังเด้อสิบอกให้เด้อ เฮาสิไปหาวัตถุดิบอีหยังนะครับสิได้หยัง ไปออมไปแกงนะครับเนาะ มาติดตามกันเลยครับ ไปพี่น้องไป อืม ถือจอบถือเสียมหาผักหาหญ้าแล้วนี่ทงไห้ทงหน้า อีตะเวนก็กำลังสิตกดิน บรรยากาศยามมื้อแลง ฝากต้อนผู้อยู่ไกลอยู่กวงครับพี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับต่างจังหวัดนะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็จังซี่ละ บรรยากาศปานนอกคอกนา เนี่ยควายปูบ่
นี่ก็ปูหมู
เออนี่ ควายกระปูก็มี
เห็นหูมัน มันต้องเอาอัน
นี่ นี่ผักได้แล้วอยู่มือแล้วนี่ นี่พี่น้อง ผัก ผักอิหยังก่อขึ้น
ผักนางขม
ผักนางสมนางขม ใช่ละ นี่ เอาไปออม เอาไปออมใส่หนูนะครับเนาะ ไป เอาไปเบิ่งกันเลยครับ อ่า อืมข่วยไปเขาฮะ อ้วนคัก ตัวบอกไงเลย เห็นอีกแล้วบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว พอเห็นอีกแล้วครับ ไป
มันมีหลาย
ทำกลด้วยครับ นี่นี่นี่มันเป็นยังซี่นี่เออนี่นี่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่ เออตัวมันจังสีแม่ เลือกเอาตัวตัวงามมัน เออนี่แม่นเบิดบ่เขียวๆนี่
แม่นเบิด
อืม หาเขาจังมา
มันต้นน้อย
มัน
เพราะมันอ่อนๆ
อืม ไปออมออมใส่หนู
ออมสโน
สุดยอดนะ ปีละเทื่อได้สิได้กิน
ถ้าบ่ฮอดรอบปีบ่ได้กิน
แม่นบ่
แม่นผักแนวนี้
อืม ไป
ถ้าบ่ฮอดรอบปีบ่
ไปซื้อเขาก็ยุบละ สิบห้าบาทยี่สิบบาท ปีละเทื่อ ไปล้างดีๆออมใส่หนู แม่นบ่ตอนนี้เออพี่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 
ผักขม
พี่โอ้ พี่เนี่ย นี่แม่ พี่พ่อ เออพี่พี่พี่ โอ้ นี่พี่น้องนะนี่บ่เนี่ย เนี่ยเนี่ย อืมโอ้เขียวเหนียวๆเลย
แม่นเบิดนั่นล่ะ
นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง มันอ่อนนี่แล้วมันเข่าทาย นี่แม่นบ่นี่
แม่น
นี่พี่น้อง เออคักคัก
ลูกเบิ่ง
อืม เราจะไปเลือกเอาดีๆเนาะ
อืม
พี่น้อง
ขุนจังงาม
ไปมองงามๆแล้ว คัก ลองไปเลือกเอาอีกทีนึง
ไปสิพาไปเอา อย่างนี้
ไป ใส่สะกอน นี่พี่น้องเขาหลายๆเติบละ ออม
นี่ก็มี
ใส่นมก็สุดยอด อากาศอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า นี่แหละพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย นะครับเนาะ บ้านนอกคอกหน้าวัตถุดิบบางอย่างนะครับเราก็หาน้ำให้น้ำหน้าเฮานี่ละ บ่ต้องซื้อ นี่ขี้ล้วนๆได้ในกองจุดพูนได้ <laughs> เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนาะ เอาควายมา ไว้หน้าเฮาก็
ยามมื้อเช้าก็มาขุดกุดจี
ได้ปุ๋ยเนาะบ่ต้องอันนี้หลาย ยามมื้อเช้านี่ผู้ใดบ่ขี้คร้านตื่นแต่ดึก ได้เสียม ของในยางลงทงหมดแล้วหา กลกุจี ตอนสมัยเป็นเด็กหน่อยตะกี้โอ้หักแล้ว จองไว้พุ่นแล้ว ว่าท่านไม่ใจหรอก ก็ไม่ใช่ใน <laughs> ผู้เฒ่านี่มักหาอยู่หากินเด้ นี่บรรยากาศครับพี่น้องครับ ตะเวนกำลังสิตกดินยามมื้อแลงโอ้ก็สุดยอดแล้วนี่ หาอยู่หากินไปตามภาษา พูนบางรูปๆผลเป็น เป็นสานะครับเนาะ เป็นสาหมด หามือว่างๆก่อนครับส่วนพี่ส่วนน้องเพิ่นมา หาอยู่หากิน หา ปูหาปลา โอ้มีหอนนกเจ้าผุนบินไปแล้วพูด พูด โอ้นกกระเจ้าก็มีเว้ย พูดนะ เอออุดมสมบูรณ์คักว่ะ นี่ นี่เดี๋ยวพ่อ แม่นบ่บ่นเขียวๆนี่ เออนี่บ่นี่ พี่น้อง เขียวๆอยู่นี่งามๆ อืมเอา คักหลาย บรรยากาศยามแลงเฮา แนวนี้แนวสิดิ หัวสิหนูแซ่บๆ
มาหากินเนาะ
อืม นี่แหละบรรยากาศเฮาบ่ได้
บ่ได้ปรุงแต่ง
บ่ได้ปรุงแต่งเรียวๆเลย อยู่บ้าน อยู่ต่างจังหวัดมันก็บ่ได้มีบรรยากาศแนวนี้ได้มีแต่รถแต่เรือ
อันนี้สำบาย
อืม มาเก็บผักเก็บหญ้า โอ้พอได้ออม
สบาย
เออกำลังงาม สวยๆเลย
เอาใจเย็นๆก่อน
คอยเก็บเอางามๆ หาเลือกเอาตัวสวยๆ
มันกำลังอ่อนผาแก่กว่านี้มัน เขาเขียว
มันแข็ง
เป็นว่าเขา
นี่แม่นบ่ตัดโอ้พี่ นี่เขียวที่พี่น้องนี่โอ้ย
ผักมีวิตามินมีคุณค่าทางอาหารเด้อ
เออเขาทาเขาทา หลายๆเติบแล้วตัวละ ออมเทโน มันก็สุดยอดเด้วนี่
เพิ่มพละ
มันนอกคอกหน้าเขาหากินจังซี่ล่ะพี่น้อง
เพิ่มพละ
บ่ค่อยได้อั่น เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ฉีดยาได้หน้าทั้งนี้หน้าเป็นหน้าดินทรายนะครับ
ปุ๋ยอินทรีย์
อืมเป็นหน้าดินทราย
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ฝุ่นขี้ควายขี้งัวเฮา
นะ นะโอ้ยแม่นเบิดเด้นี่
บ่ต้องย้านว่ามันสิมีสารพิษ
อืม เลือกเอาแตะตัวงามมันอ่อนๆเนาะ
เอาขี้
อ่อนๆอยู่ตัวนั้นเออ
อ่อน
เออ
เอาขี้ควายขี้งัวเฮาก็มาใส่
อืม
ปรุงเอา
อากาศอยู่ทงอยู่ท่า
ลองใส่เอาใส่หน้าปีละสองสามร้อยสี่ร้อยสอบ
โอ้ยพุ่น คักแฮงว่ะ ทั้งผียังอุดมสมบูรณ์อยู่ได้กกมงกกใหม่ยังเหลืออยู่เนาะ บางหม่องบ่มีหัวกกใหม่ บ่มีหอดห่มสิอยู่
เฮาอนุรักษ์ไว้
อืม มันฮ้อนมันเอาเนาะ
อนุรักษ์ไว้
ลมก็เย็นดี นี่ล่ะช่วงปีใหม่ครับพี่น้องมันก็สิประมาณนี้ล่ะบรรยากาศ ยามมื้อแลง สำหรับผู้อยู่ทางไกลทางกวาง หาโอกาสนั้นได้ยาก นะครับที่มีบรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะถ้าบ่สร้างขึ้นเองนะครับ เฮาก็ปีละเทื่อเข้ามาเยี่ยมมายามนะครับ มาหาอยู่หากินครับเนาะ ไปอีกแล้วคุณ ไป ช่วงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวหาเก็บผักเก็บหญ้ากันก่อนนะครับ แต่ไปขัวหนูมื้อแลงจากสิถ่ายให้รอบให้ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงหลังจากเฮ็ดกับข้าวกับปลาเนี่ย ฝากพี่ต้อนน้องครับพี่น้องครับหลังปีใหม่ช่วงนี้นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศช่วงยามมื้อแลงครับ